รอบนี้มันรอบใส่งานหมอแคนสักอน เมื่อพวกนี้จ้างมาเพ่งขมูเป็นหมอลำกับหมอแคนเนี่ย หมอลำทำงานตั้งแต่สามทุ่มจนหอดตีสอง หมอแคนขอเขาก็ได้เป่าได้สองรอบเมื่อนี้จะสองร้อยพ่อนะหมอเนาะ จะพาไปเรียกกันต้มเซเว่นเลยไหมเนาะ เอาเด้อละคดีละพรเอาเด้อละคดีละเปียก็บังเอาไว้ฟังเอาไว้เช้าไทยโลกทานฟังเอาไว้เช้าไทยโลกทานฟังเพลงนี้นี่แม่นดีบานเหตุบาเฮานั้นเดือนเดินมือนี้สัตว์นี่ละแม่นท่าเลนท่าลงสากว่าทำบุญสลาทุนเด่นปัจจัยแต่งธนวันนี้ทำความดีเด้อแม่นเอาไว้เอาไว้ประเสวหายบอกทางทัดไปบอกบอลมาแต่มาลงหอมกันนี่ดีนั้นนี่ดีนั้นโตกะกะโกเห็นตอนกลางเป็นนี่ละแม่ละมนพามนพระเดชนาสอนสีกลางคืนนี้แม่ละมนหลอนคืนนี้แม่ละมนหลอนหมอหลอนหมอละมาขับตอมหมอหลอนหมอละมาขับตอมเต้นเป็นมา นางนอนนางละสองตาเบิ่งกันละก็หมอลำนั้นหมอลำนั้นสองไฟเสียงดีหมอลำนั้นสองไฟเสียงดีโตมาที่นี่ละแม่เสียงอ่อนเสียงอ่อนละบอลนะจะมาได้สีลำไม่เมียนลำตาฟังนั้นเด้อจะมาดินลามเห็นลาบาดแต่บาดตางรีลาบาดแต่บาดตางบาดตางบาดตางบางลงคงอวยเย็ดในสวยได้ละแม่นในโก ให้โอละโซให้เพิ่นดูตั้งทางภูมินี่ละแม่นความดูความโลทางโลทางธรรมความคักคำนี้แม่นมันลีบาลีที่พระองค์สอนไว้สอนเล่าให้ทำดีทุกอย่างสอนเขาให้ทำดีทุกอย่างรักษาศีลแม่นกินทานเป็นนั้นเด้อละสบายทางนาทางนาห้อยในหลวงบัดจำละเด้อแม่นขาบล่วง อันนี้มาจ้างไอ้เตยเด้นี่เนาะ หมอแคน เออว่ามันจะได้รับคิวซะบ่ บัดน้ำละเด้อแม่นข้ามรถเดินไปไปสวรรค์ด้วยหนทางเอาท่านสั่งแต่งเอาไว้มีน้ำใจแล้วหล่นแล้วหล่นเท่าได้โลกทานหวังนั้นเด้อละสวรรค์นิพพานอนาคตเด้อแม่นข้างหนาวจะได้บุญดีบุญบุญนี้วาสนาไปยิ่งสั่งไม่แต่ก่อนการอยู่กินนี่ละแม่นหลับนอนสิไหวพ้นเด้อแม่นในเจ้าอ่อนให้เจ้าเฮาอะไรนะสบายไปนั้นเด้อละบ่รับบาปไปนั่นเด้อบ่รับบาปไป บาปบาปความสวมมองมองผิดทาง ของธรรมของธรรมะก็พระมาตองตกลงไปเรื่อยังในห้องเดือจีหมอใหญ่ไฟเผาไก่นี่แม่จูดไม่นั่นนั่นก็ไปทันไปหน้าโลกนั่นละว่ายังจูดจีเผาลนถึงเป็นคนน้องก็มีความสุขความสุขทุกข์กายหายอ่อนนำพาไม่กายใจเฮาตลอดจนชีวิตหมดมวยพัดตายทิมดอกบอนเลย นี่ละพ่อแม่เอ๋ยนี่ละแม่บางเอ๋ยลูกหลานแม่บางก็คือกันเด้อเพิ่นมาให้มีใจเอื้อเฟื้อ ให้มีใจเอื้อเฟื้ออย่าเห็นแก่ตัวตนนายเด้อเพิ่นมาสั่งขันคนบ่เที่ยงตรงเจ้าห้องที่เราทำความดีเอาไว้บ่เสียหายดอกผมมา ให้จำศีลภาวนา บัดแล้วงานที่เลิกสร้างเหล่าสร้างเบียร์บ่จะไปจำศีลภาวนาเด้ออย่าจะเป่าจำศีลตอนนี้มันสิบ่แล้วงานให้จำศีลภาวนาให้ทำทางหวานไว้ บุญสิได้แม่นซอยสู่ละบุญสินำซอยอยู่สู่ซอยบ่มีจนถึงเป็นคนเฮาก็มีความสุขบ่ทุกข์กายหายอ่อนสนุกนอนสนุกเด่น เอ็นกายเจ้าห่าง ห่วงบัดยามละขาบลวงไปขึ้นสู่สวรรค์เราคุ้นความดีตอนนั้นสิคงเหลี่ยมบ่จางหายยามเมาตายนับขันสิซอยสู้ปกป้องสีน้ำของ คอยท่าพลามี ขันสี ส่อง ขึ้นสวรรค์ ของน้อง ไปของทา อยู่เวียงมา ไปของทา อยู่เวียงมานคนท่านนี้โอ้ย โอ้ย นี่นอ เอ้ยมวนมวนมาแขน